มือเดียวป้ายแดง Honda City 1.5S Auto ปี 2013 ก่อน Minor Change ไมล์แท้ๆครับ 89,000 กว่ากิโลครับ ราคาเปิดสุดว้าวครับ 249,000 บาท ใครสนใจรีบเลยนะครับ สภาพป้ายแดงมากๆ ไมล์หลักหมื่นเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ สีดำสวยจัด ล้อแม็กสวยๆ แต่งหล่อแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ข้างนอกสีดำเงามากๆครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในยิ่งสวยกว่านะเพื่อนๆ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เครื่อง Honda เหมือนที่บอกครับ ชื่อเสียงเขาโด่งดังครับในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของการดูแล เรื่องของความทนทาน แล้วก็ประหยัดในเรื่องของค่าอะไหล่นะครับ วันนี้สีดำมาแล้วครับ สภาพใหม่ๆครับ ใครที่ต้องการ rare item แบบ Honda City ตัวที่ขายดีที่สุดนะต้องคันนี้เลย รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ เรามีทีมงานเซลล์น้องน้ำครับ ดูแลคันนี้ให้ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์มาคุยกันครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ซื้อสดก็รีบเลยครับ อย่ารอช้า ต่างจังหวัดโอนจองได้เลยครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ไปเช็คไปค้นดูนะสภาพไมล์หลักหมื่นไมล์แท้ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีครับ สวยจัดครับรีบเลยนะครับผมคันนี้อยู่ไม่นานแน่เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจนะครับ แอดไลน์มาที่ 0885845375 หรือโทรด่วนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ